สวัสดีชาว Pixel NFT ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเมื่อคืนนี้นะครับ ช่วงเวลาประมาณตี 2นะมีอัปเดตนะครับ ก็วันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 2 นะ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ก็ 7:30นะครับ ด้านขวานะ ตรงนี้นะครับ 7:30วันศุกร์นะครับ อย่างที่เห็นกัน วันนี้นะครับตัวเกมอัปเดตระบบ STAKING เข้ามาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องระบบ STAKING นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง ระบบภาษีในการถอนก่อนนะครับสำหรับคนที่ จะถอนเหรียญ Pixel นะครับ เหรียญตัวนี้เนาะ เหรียญ Pixel ตัวนี้นะครับ ออก เป็นเงินสดนั่นเองนะครับ จะมีค่า fee นะครับ หรือภาษีนั่นเองนะ ก็ในส่วนของค่า fee เนี่ย จะเริ่มต้นตั้งแต่ 1,500 นะครับ ไปจนถึง 5,000 นะครับ จะมีค่าภาษีในการถอนอยู่ที่ 29% ถึง 49% นะครับ ก็คือลดหลั่นกันไป ถ้าสมมุติเราค่าชื่อเสียงอยู่ที่ 1,500 นะครับ เราก็จะโดนเต็มๆที่ 49% นะครับในการถอน หนักหน่วงอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับค่าชื่อเสียง 5,000 ถึง 18,000 นะครับ ก็จะโดนอยู่ที่ 10 ถึง 19% นั่นเองนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งโดนน้อยนะ แล้วก็ตั้งแต่ 18,000 ไปจนถึง 39,999 นะครับ จะโดนอยู่ที่ 8-9% นะครับ แล้วก็ 40,000 ขึ้นไปนะครับ จะโดนอยู่ที่ 5-6% นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแปะไว้ให้ดูนะครับ ตรงด้านมุมขวาบนตรงนี้แล้วกัน ตรงที่ผมเอาเมาส์ชี้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแปะ ไว้ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่ จะถอนเหรียญนะ แบบโยกไปเติมเกมPixel Dungeon หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้จะเอินเป็น เงินนะครับ จะไม่โดนค่าฟรีตรงนี้นะ เขาจะเอาเหรียญอีกเหรียญหนึ่งเข้ามานะครับ นั่นก็คือเหรียญ V Pixel นะครับ เพื่อที่ใช้บนเชนของ Pixel โดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโยกไป ใช้จ่ายบนไอตัว Forgotten Rune อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Pixel Dungeon ก็จะสามารถใช้ได้เหมือนกัน ตัวนั้นก็จะไม่โดนค่าฟรีนะครับ แต่เราต้องโยกเป็นเหรียญ V Pixel นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีอัปเดตเข้ามานะ แต่ถ้าใคร จะถอนออกไปเป็นเงินสดนะครับ แบบออกไป swap เหรียญหรืออะไรอย่างนี้นะ อย่างที่เราทำกันก็ มีค่าฟรีเข้ามาแล้วนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 49% นะครับ เล็บ 1,500 เนาะก็จะโดนอยู่ที่ 49% นะครับ ต่ำสุดจะโดนอยู่ที่ 5% นะครับ ก็คือเล็บ 40,000 นั่นเองนะครับ หรือคือค่าชื่อเสียงนะ ก็อย่างที่อัปเดตกันไปเนาะ ใครที่ถือ land ก็ land แรกนะครับ บวกเล็บทันทีนะครับ 5,000 นะ ก็เหมือนแบบ บังคับให้ใครหลายๆคนถือ land ซื้อ land อะไรอย่างนี้ครับ ก็ถ้าใครจะเช่า land เนาะก็ต้องถือ 14 วันขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะเอา ref 5,000 ตรงนี้นะ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ก็ land ราคาไม่แพงนะ แต่ราคาอาจจะขึ้นหลังจากนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของ staking กันนะครับ ก็คือในส่วนของ staking นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอรับ coin ก่อน ก็ถ้าเราจะ staking เหรียญ Pixel นะครับ เราสามารถเข้ามาที่หน้า dashboard ของตัว Pixel ได้เลยนะครับ เดี๋ยวปิด PGA ไปก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ ref 4,200 เนาะอีกตัวหนึ่งผมที่ถือ land อยู่จะเป็น ref 13,000นะ ref 13,000 ตัวนี้ต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีผมปล่อย land เช่าหลุดไปนะ เสียดาย จะมาในส่วนของการ staking นะครับ เลื่อนลงมาในแถบ general เนาะก็จะอยู่ที่ด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูป pixel แล้วก็เขียนว่า staking นะครับ เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ พอกดปุ๊บก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ staking pixel.xyz นะครับเพื่อนๆสามารถ search อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า pixel beta นั่นเองนะครับ ก็จะมี 3 เกมนะครับ ตอนนี้ที่ให้ staking กันนะครับ ก็ค่าตอบแทนสูงสุดนะครับ ตอนนี้จะเป็น Pixel นะครับ ค่าตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ 57,000%นั่นเองนะครับ ค่าเฉลี่ยนะ ก็ตอนนี้ stake กันอยู่ประมาณ3ล้าน8นะครับ เราจะมาพูดถึงการ staking กัน เดี๋ยวขออนุญาตเชื่อม wallet สักครู่นะครับ ก็คือคลิกด้านขวาบนตรงนี้นะครับ คลิก connect wallet นะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับก็หลังจากที่เราเชื่อมกระเป๋าเสร็จแล้วนะครับ ก็เราสามารถเลือก stake ได้เลยนะครับ ตามเกมที่เราจะเล่นนะ อย่างเราก็ stake ที่เกม Pixel นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะให้ค่าตอบแทนอยู่ที่ 156.62% นะ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 16 Pixel นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เติมเข้ามานะครับ เพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัว stake จะเข้ามาวันนี้นะ ก็จะได้ผลตอบแทนรายวันอยู่ที่วันละ 24 พิกเซลเลยนะครับโอ้ให้ค่อนข้างเวอร์เลยนะ เพราะว่ามันให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 156.62%นะครับ ก็คือให้ท่วมท่วมทุนไปเลยนะครับ สมมุติเราฝากอยู่ที่ 1,000 พิกเซลนะครับ เราจะได้วันละ 1,566 อู้อู้อู้น่าสนใจนะ อันนี้นะครับ ก็ในส่วนของค่าตอบแทนนะครับ ก็บอกอยู่ที่ประมาณ 156.62 นะอย่างเกมอื่นนะครับForgotten Universe นะ อย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 80%นะครับ ก็คือจะได้วันละประมาณ 800 พิกเซลนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Pixel Dungeon นะครับ ก็ให้ผลตอบแทนอยู่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินเลยนะ ก็คือ 4.88%นั่นเองนะครับ ก็ต่อวันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 48 พิกเซลเท่านั้นเองนะ ก็ถ้าให้แนะนำนะครับ ตอนนี้ถ้าจะ stake เหรียญนะครับ stake ที่ตัวเกม Pixel นั่นเองนะครับ เพราะว่าทาง dev นะครับ อยากจะให้ stake ตัวเกมหลักมากกว่านะครับ ก็เลยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงนะ แต่ตัว Pixel Dungeon นี่ก็ดูต่ำเตี้ยเลี่ยดินเกินไปนะครับ ก็อย่างที่พูดไปนะครับ ถ้าใครนะครับ จะโยกเหรียญไปเล่นบนเกมอื่นของ chain เดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Forgotten Universe หรือตัว Pixel Dungeon ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะเอาเหรียญใหม่เข้ามาคือเหรียญ V Pixel นะครับ เราสามารถโยกผ่านเหรียญ V Pixel เพื่อที่จะไปซื้อสิ่งต่างๆในอีก 2 เกมตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตนะครับ จะมีเกมงอกขึ้นมาอีกนะครับ ก็ในส่วนนี้นะ ถ้าเราใช้เป็นเหรียญ V Pixel เนี่ย เราจะไม่โดนภาษีการถอนนะครับ แต่ถ้าเราจะถอนเป็น Pixel ย้ำนะครับว่าถอนเป็น Pixel เข้า Ronin Wallet นะ นี่นะครับ เข้าตัวนี้เนาะ Ronin Wallet ก็คือตัวปกติของเรานะครับ เราจะโดนภาษีการถอนนะ อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการ staking คร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ผมเห็น creator หลายคนนะ stake กันแบบหลักหมื่นเหรียญเลยนะครับ ก็หนักหน่วงอยู่นะครับ ก็ขอให้โชคดีสำหรับการ staking เหรียญกันทุกคนนะครับ แล้วก็ได้กำไรกันฉ่ำๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ